You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take.
สวัสดีครับคุณ FC อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นของเจอร์เก้นคล็อปเราจะพูดถึงผู้ชายที่ชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปให้มากที่สุดนะครับสำหรับคลิปนี้ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเขานะครับรวมถึงความยิ่งใหญ่ที่เขาสร้างมาและรวมไปถึงผลกระทบหลังจากที่คล็อปประกาศอำลา มีด้านไหนบ้างรวมถึงคนที่เข้ามารับไม้ต่อ จากผู้ชายที่ชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยจะเป็นใคร แต่เราจะไปโฟกัสที่ชาบีอลอนโซนะครับ เรื่องราวเหล่านี้จะเกิดขึ้นในคลิปนี้นะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel ครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูที่เรื่องแรกกันก่อนนะครับเจอร์เก้นคล็อปจากลาหงแดงอย่างยิ่งใหญ่ครับ นี่คือข่าวใหญ่ที่สุด ที่เกิดขึ้น ใน ค่ำคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา เป็นข่าวใหญ่ที่ผมเชื่อว่ามันสร้างความช็อก ความตื่นตะลึง ความไม่น่าเชื่อ ให้กับเดอะค็อปทุกหัวระแหง ผ่านมาเกือบๆ24 ชั่วโมง นะครับหลายๆคนโพสต์ลงในโซเชียล หลายๆคนระบายความรู้สึกออกมา บอกว่าไม่สามารถ move on ได้ บางคนนอนไม่หลับ บางคน คิดว่ามันคงไม่เป็นเรื่องจริง บางคนยอมรับไม่ได้ที่มันเกิดขึ้น บางคน มองไปถึงว่าเอ้ยเดี๋ยวเราค่อยจากลากันอีก2 ปีครึ่งตามสัญญา แต่ไม่ใช่ครับ เจนคล็อป ลิเวอร์พูล มีเวลา อยู่ร่วมกันเพียงแค่ครึ่งปี ซึ่งถือว่าหลายๆคนอาจจะตั้งตัวไม่ติด ว่าเฮ้ยทำไมมันเร็วเกินไปวะ ทำไมไม่ใช่ปีหน้าวะ ทำไมต้องเป็นปีนี้ ปีที่กำลังที่จะลุ้น คว้า4แชมป์4รายการ แล้วบางคนก็คิดขึ้นมา ต้องมีปัญหากันแน่ๆระหว่างเขากับบอร์ดบริหาร ต้องมีอะไรบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากลที่ทำให้เจนคล็อป ประกาศอำลากลางคัน แต่บอกเลยนะครับว่าเรื่องเหล่านั้นเนี่ยเรื่องของปัญหากับบอร์ดบริหารเนี่ยที่ผ่านมามันก็มีแหละ เรื่องของการซื้ออะไรต่างๆนานาแต่บอกเลยว่ามันไม่ใช่เหตุผลหลัก เหตุผลใหญ่ที่ทำให้เจนคล็อป ลุกจากเก้าอี้ตัวสีแดงตัวนั้นครับ เหตุผลหลักๆเลย มันมาจากตัวเขานี่แหละ เพราะว่าเขาตัดสินใจอย่างเด็ดขาดและก็แน่วแน่คนเยอรมันเป็นแบบนี้ครับ และเจนคล็อปก็เช่นกัน ในเมื่อเขาคิด อย่างละเอียด ไตร่ตรองอย่างรอบคอบแล้วว่ามันถึงเวลาว่ะ มันถึงเวลาที่ต้องจากลา เขาบอกทันที ไม่ต้องไปเก็บปล่อยมาเลย จะออกคือออกครับ บอกให้รู้ล่วงหน้าด้วยซ้ำ แล้วเขาคิดแล้วนะครับว่านี่คือโมเมนต์ ที่ใช่และก็เหมาะสมที่สุด ที่จะบอกกับทุกคนว่าเขาพอ เขาจะไม่คุมทีมต่อ เพราะว่าเขาหมดพลังแล้วจริงๆคนอย่างเจอร์เก้นคล็อปเนี่ย บอกเลยนะครับว่าเวลาเขาทำอะไร ทำงานอะไร เขาใส่เต็มที่ ใส่สุดลุยสุด ทั้งกายและใจครับ แล้วพอมาถึงวันหนึ่งครับ ที่พอเขาใส่สุดไปแล้วเนี่ยมาถึงวันหนึ่งที่เขาไม่สามารถที่จะใส่จนสุดพลังได้เหมือนเดิม ได้แบบ 100% เขาเลือกที่จะ พอดีกว่าครับไม่อย่างนั้นเนี่ย ถ้าเป็นการฝืนเป็นการดื้อ ลุยกับหงแดงต่อ ไปอีกปีหน้าอีก2ปีข้างหน้าจนกระทั่งครบสัญญา บางที จุดหมายปลายทางตรงนั้น อาจจะทำให้ลิเวอร์พูลพังครืนก็ได้ เพราะเขารู้ตัวครับว่า เขา ไปต่อได้แค่นี้ นี่คือที่สุดของที่สุดแล้วครับ ตลอดเกือบ10 ปี ตั้งแต่ปี 2015 จนถึง 2024 คุมเต็มตัว 2016-2017 นะครับ 9 ปีของเจนคล็อปเนี่ย เขาใช้พลังไปมหาศาลมากๆนะครับ ใช้พลังไปกับอะไรบ้างล่ะครับคือการทุ่มเท ในเรื่องของแนวคิด กระบวนการความคิดเรื่องของแท็กติกการวางแผนการกำหนดบทบาทของตัวผู้เล่นการเลือกตัวผู้เล่น การลงไปเล่นในเรื่องของตลาดการซื้อตัวนักเตะที่ต้องแบบมีงบประมาณจำกัด ในขณะที่หลายๆทีมนะครับสามารถละเลงสามารถเปย์เรื่องของค่าเหนื่อยเรื่องของค่าตัวให้กับตัวนักเตะระดับท็อปได้ แต่เจนคล็อปทำไม่ได้ เขาต้องมาคิดอีกแบบหนึ่งฉีกออกมาอีกแบบหนึ่ง ใช้งบประมาณเท่าที่มี กับ budget อะไรต่างๆนานาเท่าที่ได้รวมถึงเรื่องของเพดานค่าเหนื่อยเท่าที่มันจำเป็น มันเหนื่อยมากนะครับที่ต้องต่อสู้แบบนี้ แต่ในขณะเดียวกันครับ แต่ระหว่างที่เขาต่อสู้ในเรื่องของนอกสนามเนี่ย ผลงานในสนาม เจนคล็อปก็ต้องทำให้ได้แบบปังแล้วก็เปรี้ยงด้วย ไม่มีหรอกครับ ที่การทำทีม แล้วไม่ได้หวังผลในเรื่องของเป้าหมายสูงสุด ยิ่งเป็น ลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับแล้วด้วยเนี่ยโอ้โหบอกเลยนี่คือ โคตรทีมนี่คือทีมที่ยิ่งใหญ่นี่คือทีมที่มีประวัติศาสตร์อะไรมากมาย เป็นทีมที่คิดได้อย่างเดียวครับ คือต้องสมหวังประสบความสำเร็จและมี trophy ติดไม้ติดมือ ลองถ้าผ่านไปสัก 2-3 ปีแล้วลิเวอร์พูลไม่ได้มีแชมป์ไม่ได้มีอะไรติดไม้ติดมือไม่ได้มีแบบผลงานที่จับต้องได้ เจอร์เก้นคล็อปก็คงจะไม่ได้อยู่ถึงทุกวันนี้ครับ มันต้องมีเป้าหมายมันต้องมีผลงาน แล้วสุดท้ายแล้วเจอร์เก้นคล็อปทำได้แบบนั้นไงครับ เขาทำได้เขาก็อยู่ต่อ สร้างผลงานต่อ ช่วยให้ทีมลิเวอร์พูลเนี่ยประสบความสำเร็จต่อ เป็นทีมลิเวอร์พูลที่ผมบอกเลยนะครับว่าดีในรอบหลายปี ในช่วงยุคของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ย ลิเวอร์พูลสามารถ คาดหวังสูงได้ครับเพราะว่านี่คือลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับไง แต่กว่าจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าจะได้ trophy ที่ต้องการไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีก FA คัพลีกคัพแชมเปี้ยนส์ลีกที่ทวินหารวมถึงฟุตบอลสโมสรโลกอะไรต่างๆนานาทุกแชมป์ทุก trophy ที่ลิเวอร์พูลได้มาเนี่ย เจอร์เก้นคล็อปผู้ชายคนนี้ ผ่านการทำงานที่ หนักหน่วงมากนะครับ เรียกได้ว่าสะบักสะบอมเลยทีเดียว มันเป็นงานที่หนักมากกับสิ่งที่เขาต้องนำเสนอแล้วมันต้องดีที่สุด ต้องเป็น option ที่เจ๋งที่สุด เพื่อที่จะ ได้ผลงานได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด คุณลองคิดดูครับ ไอตอนที่เจอร์เก้นคล็อปเนี่ยอยู่ข้างสนามตอนที่เขากระตุ้น ตอนที่เขาปลุกเร้าลูกทีมตอนที่เขาแสดงความดีใจ passion อะไรต่างๆนานาที่เผยออกมาเนี่ยมันต้องใช้พลังไปมากเท่าไหร่ นะครับในขณะเดียวกันเขายังต้องใช้พลังในการปกป้องลูกทีม ในช่วงเวลาที่ถอยหลังในช่วงเวลาที่เป๋ไปเป๋มาเดินโซซัสโซเซ เจอร์เก้นคล็อปก็ต้องใช้พลังในการที่จะปกป้องลูกทีมรวมถึงการดีลกับทางด้านของ สื่ออังกฤษที่พร้อมที่จะทิ่มแทงอยู่แล้วที่พร้อมที่จะเหยียบย่ำอยู่แล้วเขาต้องตอบอย่างไรล่ะตอบคำถามอย่างไรกับสื่อ เพื่อให้มันดูดีที่สุด เพื่อให้มัน ไม่เสียภาพลักษณ์สโมสรเพื่อให้ลูกทีมรู้สึกว่าอุ่นใจ ในเวลาที่อยู่ข้างหลัง บอสคนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาได้ทำให้กับทางลิเวอร์พูลเนี่ยทั้งในสนามและก็นอกสนามต่างใช้พลังครับ ใช้พลังเยอะมากครับ แล้วเขาเองก็รู้สึกได้แล้วครับว่า 2024 เนี่ยพลังเขาลดลง จากที่เคย ใส่สุดได้ 100% ตอนนี้อาจจะเหลือประมาณ 80 ถามว่า 80 ไปต่อได้ไหมไปต่อได้ครับแต่ผลลัพธ์ปลายทาง มันจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลิเวอร์พูล เขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องถอยตัวเองออกมานะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลอาจจะพังครืนก็ได้ อาจจะไม่ได้อะไรเลยก็ได้ บรรยากาศภายในอาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้ดังนั้นเขาต้องถอยตัวเองออกมา เพื่อจะเปิดทางให้กับ คนรุ่นใหม่ ที่มีไอเดียใหม่ๆมีพลังใหม่ๆ เข้ามาแทนที่เขา เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเจอร์เก้นคล็อปรู้ ว่า วันนี้มันต้องมาถึง แล้วก็มาถึงจริงๆเขารู้ตัวตั้งแต่ตอนเดือนพฤศจิกายนปลายปีที่แล้วบอกกับบอร์ดบริหารบอกกับเจ้าของสโมสรแต่ยังไม่ได้บอกกับลูกทีมเพราะเขายังดูว่าเฮ้ย timing อยู่ที่ตรงไหนสุดท้ายเขาบอกมันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ทุกคนช็อกเลย นักเตะช็อกแน่แฟนบอลช็อกแน่ แม้กระทั่งเจอร์เก้นคล็อปเองก็ช็อกแต่ ต้องทำไม่อย่างนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลจะเดินต่อไปข้างหน้าไม่ได้ นะครับเพราะว่าเขารักมากเขาศรัทธามากเขาเทิดทูนมากสำหรับสโมสรนี้มันคือส่วนหนึ่งชีวิตเขาไปแล้ว เขาต้องการเห็นลิเวอร์พูลดีขึ้นกว่าเดิมซึ่งเขารู้ตัวว่าเขาไม่สามารถที่จะทำให้มันดีขึ้นกว่านี้ที่เป็นอยู่ต่อให้ว่ามันเป็นลิเวอร์พูลเวอร์ชัน 2.0 แต่ในเมื่อพลังในกายของเขา passion ในตัวของเขามันไม่ได้เหมือนเดิมเนี่ยเขายอมถอยมาดีกว่า นะครับผมมองว่านี่คือผู้ชายที่ยิ่งใหญ่มากผู้ชายที่ ไม่ได้คิดถึงตัวเองแต่คิดถึงความเป็น ลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับ นะครับเขาเดินเข้ามาในฐานะ The Normal One ผู้ชายธรรมดาธรรมดาครับแต่เขาเดินจากไปในฐานะ The Greatest Normal One ครับคือผู้ชายธรรมดาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ดังนั้นทุกคนที่เป็น The Kop โอเคเสียใจครับ ผิดหวังกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ก็ต้องยอมรับความจริงว่ามันเป็นเช่นนี้ แล้ว ก็คงจะต้องรักผู้ชายคนนี้ตลอดไปเพราะว่าสิ่งที่ผ่านมา เจอร์เก้นคล็อปมอบความสุขให้กับเดอะคล็อปเป็นอย่างมากนะครับ ทีนี้มาดูประเด็นที่ 2 ผลกระทบ ที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่เจอร์เก้นคล็อปเนี่ยจากลาทีมมีอะไรบ้าง ผลกระทบที่อาจตามมาหลังจากที่เจอร์เก้นคล็อปจากลาทีมนะครับ สิ่งที่ผมคิดได้ตอนนี้นะครับคือ พลังแฝงที่อยู่ข้างหลังครับพลังพิเศษจากตัวนักเตะในชุดปัจจุบันตัวนักเตะก็คงจะมองว่าโอเค บอสจะจากไปละสำหรับจบซีซั่นนี้เอาละวะช่วงเวลาที่เหลือนับจากนี้เป็นต้นไปเดือนกุมภามีนาเมษาพฤษภากับเส้นทางลุ้น4แชมป์ พวกเราทุกคนจะทุ่มเทอย่างเต็มที่ จะสู้ตายถวายหัวแบบสุดชีวิต จะวิ่งแบบลืมตายไปเลยเพื่อสร้างความสำเร็จไปพร้อมๆกับเจ้านายคนนี้เป็นบอสที่รัก เป็นบอสที่พวกเราศรัทธาโดยเฉพาะ พรีเมียร์ลีก ยูโรปาลีก2รายการนี้แหละครับเป็น2รายการที่ต้องเน้นสุดๆนอกนั้นคือโบนัสครับ แต่ในขณะเดียวกันครับก็อาจมองได้ว่า อาจจะทำให้บางคนหรือว่าหลายๆคน ใจแป้วเลย เพราะว่าบอสกำลังจะจากไปบางคนเสียสมาธิไปเลยก็มีเกิดขึ้นได้ รวมถึงผลกระทบอะไรอีกครับ ในเรื่องของการต่อสัญญาใหม่บรรดาตัวนักเตะที่กำลังหมดสัญญา อันนี้น่าสนใจหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ อย่างเช่นโมซาร่าเอายังไงต่อล่ะบอสไม่อยู่แล้วเขาจะอยู่กับทีมไหมสำหรับในช่วงต่อๆไปหรือว่าจะจากลาทีมไปเลยพร้อมๆกับบอส รวมถึงพวกกลุ่มเนี้ยฮะกลุ่มนักเตะที่กำลังจะหมดสัญญา บอร์ดบริหารต้อง ทำให้นักเตะรู้ให้เร็ว ว่าซีซั่นหน้า กุนซือคนใหม่ที่รั้ว Anfield จะเป็นใคร คือถ้ามันเป็นคนที่ใช่ถ้าเป็นคนที่นักเตะรู้สึกว่าลุยกันต่อได้ว่ะ นักเตะกลุ่มนี้ที่กำลังจะหมดสัญญาเนี่ย ก็จะขยายสัญญาออกไปมีโอกาส รวมถึงผลกระทบอะไรอีก คนที่เข้ามาใหม่ที่เข้ามาแล้ว อันนี้ไม่รู้นะครับเพราะว่าเราไม่รู้อนาคตล่วงหน้าได้เลย จะใช้เวลากี่เดือน ใช้เวลากี่ปีนะครับในการที่จะ เจลทีมของลิเวอร์พูล จากการเปลี่ยนถ่ายยุคของเจอร์เก้นคล็อปมาเป็นกุนซือคนใหม่เนี่ยจะใช้เวลาจูนให้มันลงตัวเนี่ย กี่เดือนกี่ปี และเป็นคนที่ใช่หรือเปล่า นี่คือสิ่งที่ต้องจับตาต่อในอีก4เดือนข้างหน้า เพราะว่าลิเวอร์พูล กำลังเดินเข้าสู่ช่วงการเปลี่ยนถ่ายครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร และมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ ระหว่าง ประสบความสำเร็จ กับล้มเหลวไปจากเดิม อันนี้ก็ต้องลุ้นกันต่อ สำคัญมากนะครับช่วงรอยต่อตรงนี้ ระหว่างคล็อปกับผู้ชายคนเนี้ยคนใหม่ๆเนี่ยจะเป็นใคร ทีนี้ไปจบกันที่ประเด็นที่3ทำไมเวลานี้ กระแสกุนซือคนใหม่เนี่ย ถึงแรงไปพร้อมๆกับผู้ชายที่ชื่อว่าชาบีอลอนโซ แล้วทำไมเขาถึงเหมาะสมที่สุด สำหรับการเป็นกุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับ ชาบีอลอนโซครับตอนนี้ถูกจับตามองนะครับในฐานะเป็นเต็งหนึ่งที่จะเข้ามารับไม้ต่อเจอกันคล็อป ชาบีอลอนโซในเวลานี้เขาคุมทีม เลเวอร์คูเซ่นครับในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน พาทีมห้างยานะครับยึดหัวหาดเป็นเบอร์หนึ่งของลีกอยู่นะครับฟอร์มแรงมากฟอร์มดีด้วยและทำให้บาเยิร์นมิวนิกตอนนี้ หัวใจตุ้มๆต่อมๆเลย ว่าจะเฮ้ยจะได้แชมป์หรือเปล่าจะได้ถาดบุนเดสลีกาเยอรมันแบบที่เคยครอบครองมาหรือเปล่าเพราะว่าเลเวอร์คูเซ่นฟอร์มแรงเหลือเกิน ตอนนี้แฮร์รี่เคนนะครับลุ้นอยู่ว่าจะได้แชมป์กับบาเยิร์นไหมรวมถึงคิงส์โกมันเนี่ยที่ไม่เคยพลาดแชมป์เลยในแต่ละปีจะพลาดแชมป์เป็นครั้งแรกในชีวิตค้าแข้งของตัวเองหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผู้ชายที่ชื่อว่าชาบีอลอนโซนี่แหละ ที่เข้ามา ซ่อมมาเสริมมาสร้างปลุกปั้นทีมห้างยากลายเป็น ตัวเต็งที่จะคว้าแชมป์ในลีกเยอรมันครั้งนี้ ชาบีอลอนโซครับเป็นศิษย์เก่าของลิเวอร์พูลนะฮะ มีความผูกพันกับสโมสรนี้โดยตรง และเป็นทีมเดียวที่เขาค้าแข้งในลีกอังกฤษครับนั่นคือลิเวอร์พูลครับมันเลยทำให้ความสัมพันธ์ความเข้าอกเข้าใจ รู้จักสโมสรนี้อันนี้ไม่ใช่ปัญหาเลย เพราะว่าชาบีอลอนโซรู้จักจารีตประเพณีของสโมสรนี้เป็นอย่างดี เรียกว่าไม่ต้องปรับตัวแล้วเขาเองก็ถือว่าเป็นคนที่ผ่านงานกับกุนซือดังๆมาแล้วมากมายอยู่กับสโมสรใหญ่ๆมาแล้วหลายสโมสร เรื่องนี้นะครับสามารถดัดแปลงมาใช้กับในงานของลิเวอร์พูลได้ รวมถึงมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่คล้ายๆเจอร์เกนคล็อป หนึ่งในนั้นที่มีครับคือ passion ที่เกิน 100% เป็นคนที่เก่งในเรื่องของแท็กติกเป็นคนที่ยืดหยุ่นในทุกสถานการณ์ และแน่นอนครับเป็นคนที่ มีหัวใจในความเป็นลิเวอร์พูลครับมี DNA ในความเป็นหงส์แดง มันน่าสนใจมากนะครับถ้า ชาบี อลอนโซ่ได้เข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลลองดูสักตั้งหนึ่งหรือ The Kop ในการ Channel มองว่า ชาบี อลอนโซ่ไม่ใช่ส่งคอมเมนต์เข้ามาคุยได้เลยนะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทาง Eka Channel ครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always they need a new replacement.